พอมันขึ้นไป ม.2 ใช่ไหมครับ พอ ม.3 ก็ลดลง ม.4 5 6แล้ว เด็ก จำเด็ก
ของหมู่บ้าน 12 ตัว เครื่องเสียงหนึ่งชุด แล้วก็พี่น้องประชาชนตามหลังนะครับ ก็ขอแจ้งให้ทราบในเบื้องต้นก่อน ท่านที่ร้อนอยู่ ตอนนี้ อบต. ได้นำน้ำมาบริการอยู่หน้าศาลนะครับ น้ำเต็ม น้ำ หันหน้าเข้าสู่ศาลเจ้าพ่อเลยครับ หันหน้าเข้าสู่ศาลเจ้าพ่อเลย นางรำเสื้อแถบลานนะครับ มันจะเป็นเตรียม ผมเห็นเด็กแล้ว ดินฟ้าอากาศในปีนี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงที่เงียบอยู่ ขอทุกท่านได้ตั้งใจฟังด้วยกัน เพื่อที่จะได้รูปขบวนออกมาสวยงาม ได้เตรียมไว้เลยนะครับ ป้ายโครงการ ป้ายโครงการเป็นป้ายที่ 1 ของ ในการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟในวันนี้ ในปีนี้ครับ ขบวนที่ 3 โรงเรียนชุมชนบ้านติ้ว จัดขบวนได้เลยนะครับ ท่านจัดอยู่ตรงไหน รับหน้าที่อะไรก็ได้ไปอยู่ตามนั้นครับ ขบวนที่ 4 โรงเรียนบ้านป่าแกเครือ โรงเรียนที่ 5 โรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยตำบลบ้านติ้ว โรงเรียน ขบวนที่ 6 นางรำเสื้อแถบลาน เน้นนางรำเสื้อแถบลานต่อจากโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยตำบลบ้านติ้วนะครับ ขบวนที่ 7 ชายจริงหญิงแท้ ขบวนที่ 8 ขบวนร่างทรงเจ้าพ่อ ขบวนที่ 9 รถแห่บั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสน ขบวนที่ 10 ตัวตลกของหมู่บ้าน 12 ตัวต่อจากรถแห่บั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนนะครับ ขบวนที่ 11 เครื่องเสียงหนึ่งชุดของผู้ใหญ่ต่อ ผู้ใหญ่นิรันดร์สุขคำนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นประชาชนชาวตำบลบ้านติ้วนะครับ จะเป็นกองเซิ้ง
ตาไฟนะครับ ใครใส่แว่นสายตาสั้นยาวก็เปลี่ยนซะนะครับ
เดี๋ยวตั้งขบวนก่อนนะครับ เพื่อ นางรำเสื้อแถบลานเนี่ย ต่อโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัย ที่ได้เตรียมบุคลากรเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟในวันนี้ ในปีนี้ครับขบวนที่3โรงเรียนชุมชนบ้านติ้ว จัดขบวนได้เลยนะครับ ท่านจัดอยู่ตรงไหนรับหน้าที่อะไรก็ได้ไปอยู่ตามนั้นครับขบวนที่4โรงเรียนบ้านป่าแก่เครือ โรงเรียนที่5โรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยตำบลบ้านติ้ว โรงเรียนขบวนที่6นางรำเสื้อแขบลาน เน้นนางรำเสื้อแขบลานต่อจากโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยตำบลบ้านติ้วนะครับขบวนที่7ชายจริงหญิงแท้ ขบวนที่8ขบวนร่างทรงเจ้าพ่อ ขบวนที่9รถแห่บั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนขบวนที่10ตัวตลกของหมู่บ้าน12ตัวต่อจากรถแห่บั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนนะครับ ขบวนที่11เครื่องเสียง1ชุดของผู้ใหญ่ต่อผู้ใหญ่นิรันดร์สุขคำนะครับ แล้วก็ ต่อจากนั้นก็เป็นประชาชนชาวตำบลบ้านติ้วนะครับจะเป็นกอง แล้วก็ชายจริงหญิงแท้ต่อจากนางรำเสื้อแขบลาน แล้วก็ต่อไปก็เป็นขบวนร่างทรงพ่อนะครับเดี๋ยวเอาได้สีแดงเชือกสีแดงที่เราเตรียมไว้อยู่ไหน ใครเตรียม เชือกสีแดงนะครับเอามาจัดกำจัดบริเวณพื้นที่ที่ไว้เลยนะครับ อิทธิฤทธิ์มีบารมีปิดบังแสงพระอาทิตย์ไม่ให้มาแผดเผา พี่น้องให้ร้อนกันนะครับนางรำเสื้อแขบลานนะครับอย่าถอดแว่นตานะครับเดี๋ยวไฟจะไหม้โลกนะครับแว่นตาดำนี่ป้องกันตาไฟนะครับ ใครใส่แว่นสายตาสั้นยาวก็เปลี่ยนซะนะครับ เดี๋ยวตั้งขบวนก่อนนะครับเพื่อ นางรำเสื้อแขบลานเนี่ย ตอนโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยอยู่ตรงไหนเอ่ยประจำที่เลยนะครับ แล้วก็ชายจริงหญิงแท้ต่อจากนางรำเสื้อแขบลาน แล้วก็ต่อไปก็เป็นขบวนร่างทรงพ่อนะครับเดี๋ยวเอาได้สีแดงเชือกสีแดงที่เราเตรียมไว้อยู่ไหน ใครเตรียม เชือกสีแดงนะครับเอามาจัดกำจัดบริเวณพื้นที่ที่ไว้เลยนะครับ มันจัดทำข่าวสารคดี นะครับเราจัดการ ตามประเพณี ใครมีข้อมูลอะไรก็ส่งข้อมูลไปให้กัน เชิญเลยครับเชิญเลยครับนางรำนะครับ แต่งตัวเตรียมพร้อมให้เรียบร้อย เอาข้างหน้าคงได้ เอาเคลื่อนหน้านิดนึงเคลื่อนหน้านิดนึงครับให้รถบั้งไฟออกมาก่อน เดี๋ยวตัวตลกอย่าเพิ่งเคลื่อนนะครับ ปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่มากนะครับเป็นประเพณีที่สวยสดงดงาม ที่เราถือปฏิบัติกันมา ตัวตลกต่อจาก ขบวนบั้งไฟนะครับ ระยะห่างให้ดูสวยงามไว้ก่อน